สมาชิกทุกท่านผู้ติดตามนะครับและผู้สนใจ สำหรับวิดีโอนี้นะครับเป็นวิธีการเทรดนะครับในคู่เงินสกุล ดิจิตอลนะครับที่เราเรียกว่าคริปโตเคอเรนซีนะครับซึ่งหลักการมันก็เหมือนการเทรด Forex นะครับเพียงแต่ว่า มันต่างกันตรงที่ว่า อันนี้เราไม่ต้องบริหารเรื่อง Margin Level อะไรนะครับไม่ต้องใช้เรื่อง Money Management อะไรมากมายนะครับเพราะอันเนี้ยให้เราคิดถึงการซื้อทองนะครับเหมือนเราซื้อทองและถือมันไว้นะครับเราจะถือไว้นานเท่าไหร่ก็ได้นะครับแล้วก็เมื่อมันมีราคาเราก็ขายมันซะนะครับส่วนเวลาเราถือเนี่ยถ้ามันยังขาดทุนสมมุติเราถืออยู่นะวันนี้1บาท50 สตางค์ถ้ามันวิ่งไป1บาทเนี่ยเราก็ยังไม่ต้องขายนะครับเราก็ถือไว้อย่างนั้นนั่นแหละนะครับรอจนกว่ามันจะขึ้นนะครับพอมันขึ้นไป2บาท3บาทเนี่ยครับเราก็ขายนะครับเทคนิคง่ายๆให้ท่านจำไว้ว่าซื้อถูกขายแพงนะครับส่วนเวลาในการเทรดนั้นนะครับมันจะแตกต่างกับ Forex นะครับ Forex เนี่ยเปิดออเดอร์ปุ๊บคือเราทำรายการแล้วนะครับสมบูรณ์ แต่ที่นี่นะครับในการเทรด currency นั้นนะครับมัน จะถูก ทำรายการโดยการจับคู่นะครับซึ่งถ้ามีการจับคู่สำเร็จนะครับถือว่าเราจะเทรดได้สำเร็จณตอนนั้นแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ยังไม่มีการจับคู่นะครับก็ยังไม่ถือว่ารายการนั้นยังไม่สำเร็จนะครับแต่ยอดเงินจะถูกหักไว้ใน การเปิดเทรดออกไปนะครับ เดี๋ยวสำหรับสมาชิกใหม่นะครับผมแนะนำเบื้องต้นก่อนนะครับซึ่งเมื่อเราล็อกอินเข้าสู่เว็บสตางค์โปรนะครับเราก็คลิกที่ตลาดนะครับหรือซื้อขายก็ได้นะครับ สมมุติเราติ๊กที่ซื้อขายนะครับของเรานะครับซื้อขายเราก็เลือกสกุลเงินที่เราต้องการเทรดนะครับเช่นตอนนี้เรามีคู่เงิน BTC ใช่ไหมครับ เราต้องการเทรด ที่จะแปลงเป็นเงินทอนนะครับในส่วนของ โปรเจกต์ของเรานะครับใช่ไหมฮะคราวนี้เราก็ ไปทำการ add เงินทอนมานะครับจากตรงนี้มันมาได้ยังไงล่ะวิธีการนะครับไปที่ตลาดนะครับ พอไปตลาดเสร็จปุ๊บคลิกเงินทอนของเรานะฮะแล้วก็ติ๊กรูปดาวเนี่ยนะครับ เป็นรายการโปรดของเรานะครับจากนั้นเราก็ คลิกตรงนี้ก็ได้นะครับการเปิดออเดอร์นะครับ ไม่แตกต่างกันนะครับแต่เวลาที่เราจะต้องดูออเดอร์ที่เราเปิดไว้เนี่ยสังเกตว่าตรงนี้มันจะไม่มีนะครับ มันจะมีรายการรายละเอียดแบบนี้แค่นั้นนะครับว่าเราได้ทำการซื้อไว้ราคานี้แล้วก็ปุ่มยกเลิกแต่ยังไม่มีบอกสถานะถ้าเราอยากดูสถานะให้ไปที่ซื้อขายนะครับมันจะมีบอกหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นการเปิดออเดอร์หรือการสถานะการทำรายการนะครับ เมื่อนะครับคลิกที่ซื้อขายนะครับเราก็มาติ๊กไอ้ที่เราติ๊กดาวครับตรงนี้คลิก1ครั้งนะครับ มันก็จะขึ้นมานะครับคู่เงินของเรานะครับแล้วก็คลิกปุ๊บนะครับ ก็จะมีรายละเอียดบอกเราเห็นไหมครับว่าเราการจับคู่เห็นไหมครับเราต้องมาดูในซื้อขายนะครับมันจะมีรายละเอียดบอกแต่ถ้าเกิดเราไปดูในตลาดเนี่ยเราจะเห็นแค่ออเดอร์ด้านบนนะครับที่เราทำการซื้อนะครับ ซื้อเอาไว้ถ้าประเภทรายการเขาเรียกว่า buy limit เห็นไหมก็คือตั้งราคาซื้อเอาไว้อัตโนมัตินะครับเมื่อราคามันหล่นลงมานะครับที่ 1.40 มันก็จะทำการจับคู่ให้เรานะครับ ที่จะขึ้นว่ารอการจับคู่นี่นะครับผมจับคู่เราเสร็จปุ๊บ มัน เจอคู่ของมันมันก็จะทำการเปิด ซื้อขายเราแบบสำเร็จนะครับเราก็จะได้ทอนในราคา1ทอนเท่ากับ1บาท40 สตางค์นะครับจำนวน500ทอนตามที่เรากรอกเอาไว้นะครับเราก็จะเข้าบัญชีตรงนี้เลยนะครับจาก TRX ของเราเนี่ยก็จะเข้าฝั่งนี้นะครับเป็น600ทอนเพราะเรามีอยู่แล้ว100ถูกไหมครับคราวนี้มาทำความเข้าใจแพลตฟอร์มนะครับแพลตฟอร์มสามารถตั้งค่าอะไรได้หมดนะครับแต่ด้านบนเนี่ยให้รู้ไว้ว่านี่คือราคาซื้อขายล่าสุดนะครับตรงเนี้ยคือสังเกตว่าจะเป็น คู่เงินที่เราต้องการเทรดนะครับ /THB ทำไมเป็น THB จะเป็น THB หมดทุกคู่เงินนะครับเพราะเว็บสตางค์โปรเนี่ยเป็นของคนไทยนะครับและผ่านกลตนะครับกลตรองรับเว็บนี้เพราะฉะนั้นทำการแนะนำได้อย่างสบายใจได้เลยนะครับซึ่งเขาก็มีโปรแกรม Affiliate นะครับในการแนะนำสมาชิกมาร่วม แลกเปลี่ยนในเว็บสตางค์โปรนะครับก็ท่านใดยังไม่เป็นสมาชิกในเว็บสตางค์โปรเนี่ยผมก็ทิ้งลิงก์ให้ท่านได้สมัครใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับอ่ะว่าต่อนะครับเพราะฉะนั้นทุกคู่จะเป็นสกุลเงิน เป็น /THB ทั้งหมดนะครับส่วนตรงนี้นะครับคือราคาขายล่าสุดนะครับซึ่งราคาขายล่าสุดจะเห็นว่า 1.58 คืออะไรคือ1ทอนนะครับเท่ากับ1บาท58 สตางค์นะครับและเท่ากับ 0.05290 ดอลลาร์สหรัฐนะครับเขามี2อันก็คือเงินบาทกับเงินสหรัฐนั่นเองให้เรารู้นะครับส่วนการเปลี่ยนแปลงใน 24 ชั่วโมงเนี่ยก็อยู่ที่ลบ 0.8 ถึง 4.819% นะครับก็จะเห็นเปอร์เซ็นต์การวิ่งของมันที่เราเรียกว่า volume การซื้อขายนั่นเองนะครับ และไอตัว volume การซื้อขายที่ออกมาเป็นตัวเลขเงินเนี่ยจะอยู่ตรงนี้นะครับใน 24 ชั่วโมงเนี่ยมีการซื้อขาย อยู่ที่1ล้าน นะครับ 9,173 บาทนะครับวงเงินที่ซื้อขายกันเนี่ยนะครับ ซื้อขายกันอยู่ในวงเงินนี้สำหรับใน 24 ชั่วโมงนี้นะครับราคาสูงสุดใน 24 ชั่วโมงก็ขึ้นไปถึง 1.68 นะครับราคาต่ำสุดของมันตอนนี้อยู่ใน 1.56 ซึ่งสเปซการวิ่งของมันก็ยังแคบอยู่นะครับก็อยู่ในราวๆเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ 1.68 นะครับ ถึง 1.51 นะครับ
8:30
นี่
วันนี้
สเปซการวิ่งมันนะครับ
เขาบอกหลักหมอนะเราไม่แน่ใจว่าวันนี้ว่า 8:30 จากดาว
ออกมานะ ก็อยู่ในห่วงนี้นะครับ
ไม่แน่ใจว่าวันนี้ แต่เขาน่าจะมาก่อนมั้งแต่ไม่รู้ว่าตอนไหนโทรบอก
เนี่ยครับก็อยู่แค่ห่วงนี้กรอบนี้นะครับ เพราะฉะนั้น ก็เห็นว่ากรอบวิ่งมันไม่ได้ไกลอะไรนะครับมันอยู่ใกล้นะครับเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องกังวลนะครับ เราสามารถทำ เขาเรียกว่าอะไร การศึกษาได้แบบเรื่อยๆเลยซึ่งการวิเคราะห์เนี่ยมันจะมีการวิเคราะห์2รูปแบบนะครับคือ technical analysis นะครับซึ่งอันเนี้ยเราวิเคราะห์จากกราฟเราเรียกว่าเป็นการ วิเคราะห์ทางเทคนิคทั้งสิ้นนะครับส่วนวิเคราะห์แบบ fundamental analysis น่ะเดี๋ยวเราค่อยไปเรียนรู้กันนะครับซึ่งในคู่เงินเนี่ยเราก็เจาะข่าวเขาไม่ยากนะครับก็จะต้องดูอะไรบ้างนโยบายการเงินนะครับเจาะข่าว สกุลเงินที่เราเทรดนะครับว่าเขามีนโยบายการบริหารจัดการเงินเหรียญเขายังไงนะครับมีการจับมือกับบริษัทชำระหรือซื้อขายเหรียญอย่างไรบ้างนะครับซึ่งตรงเนี้ยมันจะเป็นการสร้าง demand และ supply ทำให้มันมีอุปสงค์การซื้อและการขายอุปทานการขายได้นะครับแต่อันนี้เราวิเคราะห์ทางเทคนิคเนี่ย นัก เทรดต่างๆเนี่ยถ้าเก่งแล้วนะครับเขาก็จะสามารถ วิเคราะห์ทางเทคนิคได้เลยเพราะทางเทคนิคมันจะบอกเรื่องราวต่างๆในอดีตไว้อย่าง ครบถ้วนนะครับเพียงแต่การวิเคราะห์แบบ fundamental analysis นั้นอาจจะช่วยในเรื่องของการตัดสินใจว่าเฮ้ยมันน่าจะขึ้นสุดแล้วนะ เงี้ยครับหรือเฮ้ย มันลงต่ำสุดแล้วนะมันต้องขึ้นแล้วนะ มันเอาไว้เป็นตัวเสริมในการตัดสินใจของเรานั่นเองนะครับอ่ะคราวนี้เรามาดูตัว time frame นะครับ time frame คือตรงนี้นะครับซึ่งจะมีแท่งเทียนเปลี่ยนตั้งแต่1นาที5นาที15นาที30นาทีหมายความว่าอย่างไร หมายความว่าไอ้แท่งเทียนตัวเนี้ยตัวที่อยู่หน้าสุดนะครับ เมื่อครบถ้าเราติ๊กคำว่า30นาที เมื่อครบ30นาทีนะครับมันก็จะทำการพอตแท่งใหม่นะครับพอครบ30นาทีก็ทำการพอตแท่งใหม่ซึ่งการพอตแต่ละแท่งนั้นถ้าเป็นแท่งนี้เป็นไงครับมันพอตตั้งแต่ตรงนี้นะครับแท็กเขาเรียกว่าพอตเปิดราคาเปิดนะครับแล้วก็มาพอตปิดราคาปิดที่ด้านล่างจบที่ 1.51 เห็นไหมครับพอครบ30นาทีมันก็จะพอตแท่งใหม่ก็เป็นราคาเปิดแท่งใหม่แล้วก็ราคาปิดแท่งใหม่นะครับตรงนี้ไม่ยากนะครับส่วนการตั้งค่านะครับก็จะมีตรงฟันเฟืองก็สามารถตั้งค่าได้นะครับแล้วก็ ต้องการดู time frame D1 คืออะไร D1 ก็คือแท่งละ1วันนะครับ 1W คือแท่งละ1สัปดาห์นะครับโอเค เข้าใจตรงกันถ้า 1M ล่ะก็แท่งละ1เดือนนะครับว่า1เดือนเนี่ยมันวิ่งอย่างไรบ้างนะครับแล้วก็ไปดูเห็นไหมครับอย่างในเดือนเนี้ยมันขึ้นเห็นไหมครับ อ่ะส่วนตรงนี้นะครับเราจะเปลี่ยนเป็นแท่งเทียนหรือจะเปลี่ยนเป็นลายเส้นก็ได้เป็นกราฟก็ได้นะครับซึ่งอยู่ความถนัดของเรานะครับ เราก็เปลี่ยนได้นะครับของผมเป็นแท่งเทียน โอเคจบนะครับ ส่วนในการเทรดนั้นนะครับฝั่งซ้ายมือให้โชว์ราคาที่เขาทำการเปิดเอาไว้กันนะครับว่ามันมี volume ในการเปิดออเดอร์ที่ราคานี้อยู่ที่เท่าไหร่นะครับแล้วก็มาดูเฮ้ยโหคนเปิดออเดอร์เนี่ยคนต้องการเปิดออเดอร์เยอะนะ buy ในราคาเนี่ย 1.57 เนี่ยถึง 10,000 ทอนเลยนะครับด้านหลังจะเป็นเงินบาทนะครับ 10,000 ทอนก็เท่ากับ 15,700 บาทนี่คือ volume ในการเปิดออเดอร์ 1.57 ของในเว็บสตางค์โปรทั้งหมดนะครับคราวนี้พอเรามาดูประวัติการซื้อขายล่าสุดอยู่ฝั่งขวามือมันก็จะโชว์เวลานะครับ 11:06 24 วินาทีมีการซื้อเหรียญที่ 1.58 นะครับเห็นไหมฮะก็มีบอกไว้ซื้อเท่าไหร่ 1.9 นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้คือรายละเอียดที่เราไว้ดูเฉยๆนะครับว่าเฮ้ยเขาซื้อขายกันยังไงตอนนี้ราคา volume ที่เขาตั้งซื้อขายกันเนี่ย เยอะแค่ไหนอย่างตอนเนี้ยเราจะสังเกตว่ามีคนตั้งอยู่ที่ 1.50 ถึง 64,310 บาทอันนี้ไม่ใช่แค่คนคนเดียวนะครับเป็นหลายๆคนรวมกันในที่เขาตั้งซื้อในราคานี้ นะครับ เราก็ช่วยในการตัดสินใจว่าไอ้ที่เราวิเคราะห์เนี่ย มันตรงกับกลุ่มใหญ่เขานะ เราก็มาซื้อ ตรงนี้ดีกว่ามันน่าจะเป็นจุดได้เปรียบที่หลายคนเขาวิเคราะห์แล้วมันน่าจะทำกำไรได้นะครับ ซึ่งถ้าเราราคาณปัจจุบันอยู่ที่ 1.58 เนี่ยแล้วท่านไปตั้งราคาอยู่ที่ 1.00 เลยเนี่ยโอ้โหกี่เดือนแล้วครับกว่ามันจะวิ่งลงไปถึงเราก็บอกไม่ได้ถูกไหมครับ กี่วันล่ะเราก็บอกไม่ได้นะครับแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ราคามันดิ่งลงไปเนี่ยมันก็จะเปิดออเดอร์ให้ท่านนะครับเมื่อมีการจับคู่สำเร็จนะครับแต่ถ้า เราตั้ง เช่นเราต้องการเงินทอนเอามาใช้นะตอนนี้เลยเราต้องการซื้อทอนเนี่ยเราก็ตั้งราคาที่มันเป็นปัจจุบันไปเลยนะครับหรือบางคนใจเย็น ฉันรอได้นะวันสองวันฉันก็อาจจะตั้งต่ำลงมาหน่อยเพื่อให้ฉันได้ซื้อทอนที่ถูกลงหน่อยนะอย่างเงี้ยครับ ก็อยู่ที่ว่าความต้องการการใช้เงินของเรานะครับแต่ถ้าเกิดเราต้องการใช้เงินแบบเร่งด่วนเลยนะครับเราก็ตั้งราคาปัจจุบันแม่งเลย 1.58 นะตอนนี้เราก็ใส่ราคาตรงนี้แหละครับวิธีการตั้งนะครับ ถ้าเราต้องการซื้อทอนนะครับเงินตรงนี้อะไรอะเงินในกระเป๋าเงินที่เป็นบาทนะครับเงินกระเป๋าเงินที่เป็นบาทมันจะทำการซื้อทอนนะครับแต่ถ้าเราต้องการขายล่ะเงินในกระเป๋าที่เป็นทอนมันจะแปลง เมื่อขายสำเร็จมันจะวิ่งเข้าเงินกระเป๋าเงินบาทนะครับ อ่ะคราวนี้มาดูวิธีการซื้อทอนคำว่าซื้อทอนคืออะไร คือการที่เราเอาเงินบาทที่เราถืออยู่เนี่ยนะครับไปแลกเปลี่ยนนะครับในราคาอัตราที่เราต้องการนะครับในจำนวนที่เราต้องการ เท่าไหร่ก็ใส่ไปนะครับแล้วเราก็จะทำการจับคู่เมื่อจับคู่สำเร็จเราก็ต้องจ่ายเงินไทยบาท นะครับเพื่อได้เหรียญทอนมาเป็นสกุล TRX นั่นเองนะครับซึ่งวิธีการไม่ยากนะครับวิธีการให้เราใส่ราคาเช่นคุณต้องการซื้อในราคาที่ถูกลงมานิดนึงนะครับอาจจะ 1.55 1.50 แล้วกันผมใส่ไปนะครับ 1.50 บาทนะครับ ตรงนี้คืออะไรคือเรายอมรับที่จะซื้อในราคา1ทอนนะครับเท่ากับ1บาท50 สตางค์นะครับแล้วก็ใส่จำนวนเงินจะใส่ทั้งหมดบัญชีเลยไหม หรือจะเอาแค่500 ทอนสมมติว่าเราซื้อไป500ทอนนะครับ ระบบก็จะทำการคำนวณให้เราเสร็จในเรื่องของค่าธรรมเนียม 2% นะครับ ผิดจุดนะครับค่าธรรมเนียม 0.2 นะครับ 0.2% นะครับไม่ว่าจะเป็น Target หรือ Market นะครับ ก็ตามนั้นนะครับ 0.2% คำนวณรวมภาษีแล้วนะครับเราจะต้องใช้เงินไทยในการซื้อเนี่ย751 บาท 61 สตางค์นะครับเมื่อตั้งราคาเสร็จแล้วเรากดซื้อยอดเงินตรงนี้จะหายไปนะครับแต่ยังไม่ได้แปลว่าออเดอร์สำเร็จนะครับมันจะหายไปจากการที่เราเปิดออเดอร์นะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ ปุ๊บ สถานะรอแป๊บหนึ่งเห็นไหมครับยอดเงินหายไปแล้วเหลือ 3,830 บาทมันหายไปไหนล่ะมันหายมาอยู่ตรงนี้ครับในการจับคู่เห็นไหมครับ พอเราเปิดออเดอร์ปุ๊บ เงินของเราก็จะถูกมาอยู่ในออเดอร์นี้เห็นไหมครับ750ทำการซื้อที่ราคา 1.50 นะครับแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเฮ้ยเราเปลี่ยนใจละ เราไม่อยากซื้อราคานี้ละเรากดปุ่มยกเลิก นะครับ เรากดปุ่มยกเลิก เงินก็จะกลับไปที่กระเป๋านี้ทันทีนะครับซึ่งสถานะเป็นไงครับเลื่อนลงมาด้านล่างประวัติการซื้อขายล่าสุดมันก็จะมีบอกวันที่และเวลาเห็นไหมครับ รอการจับคู่เห็นไหมครับคำว่ารอการจับคู่คือมันจะต้องรอการจับคู่เมื่อกราฟราคาวิ่งมาถึงราคาที่เราตั้งนะครับแล้วฝั่งขายเนี่ยเขามีการตั้งขายที่เท่าไหร่ไปดูสิ นะครับ ถ้ามันมีถึงตรงจุดเราเนี่ยมันก็ทำการจับคู่นะครับ แต่ตอนนี้เขาตั้งขายกันอยู่ที่สูงอยู่เหมือนกันนะครับ 1.73 เห็นไหมครับอยู่ที่ 50,000 ชอน นะครับเพราะฉะนั้นของเราก็อาจจะใช้เวลานานหน่อยนะครับกว่าค่าเงินมันจะลงมาถึงแล้วเราทำการซื้อเห็นไหมครับพอเราคว้านซื้อปุ๊บเงินทอนก็จะมาเข้าอยู่ในกระเป๋า TRX นะครับอ่ะคราวนี้ถ้าเราต้องการยกเลิกล่ะเราก็กดคำว่ายกเลิกนะครับ กดคำว่ายกเลิกตอนนี้เราอยู่ในหน้าของซื้อขายนะครับอยู่หน้าของซื้อขาย แล้วก็กดยกเลิก ปึ้ง แล้วก็ยืนยันนะครับ เงินก็จะกลับเข้าไปสู่ในนี้ นะครับ กด refresh ปึ้งเห็นไหมครับกลับมา 4,582 บาทเหมือนเดิมแล้วเห็นไหมครับ สามารถสั่งออเดอร์ใหม่ได้นะครับ ก็ตามนี้ไม่ได้ยากอะไรนะครับส่วนการขายเนี่ยผมทำวิดีโอไปให้แล้ววิดีโอนี้ขอพูดสั้นๆแล้วกัน ในการขายหมายความว่าเมื่อเราได้เงินทอนมาแล้วหรือเราถือเงินทอนที่เราเทรดเอาไว้เนี่ยที่เราถือครองไว้เนี่ยสมมุติว่าราคาเป็นที่พึงพอใจของเรานะครับเราอยากจะขายนะครับตรงนี้ให้เราใส่ราคาที่เราต้องการขาย นะครับเช่น การขายที่ไวที่สุดก็คือขายณราคาปัจจุบันเลยนะครับเช่นเราพอใจที่ราคาปัจจุบันมันคือ 1.58 ท่านก็ใส่ไป 1.58 เลยนะครับ พอ 1.58 จะขายกี่ทอนล่ะ ขายหมดเลยไหม100 ทอนถ้าหมดเลยก็กด max นะครับ ใส่ไป100นะครับ พอเสร็จปุ๊บนะครับ มันก็จะขึ้นรายละเอียดว่าเนี่ย หลังจากที่ทำการถอนเนี่ยหักค่าธรรมเนียม 0.2% แล้วเนี่ยนะครับก็จะได้รับอยู่ที่157 บาทนะในการถอน100 ทอนนะครับก็ได้กำไร57 บาทยกตัวอย่างนะครับเมื่อกดขายปุ๊บทำการจับคู่สำเร็จด้านล่างเมื่อกี้เงินก็จะวิ่งเข้าสู่กระเป๋าไทยบาทนะครับ แค่นั้นเองนะครับวิธีขายไปขายกลับในคู่อื่นๆก็เหมือนกันไม่ว่าจะเป็น Bitcoin เป็น Ethereum นะครับหรืออื่นๆที่ท่านต้องการเทรดเนี่ยเหมือนกันหมดใช้หลักการเดียวกันซื้อกับขาย นะครับสรุปซื้อถูกขายแพงนะครับและในการซื้อถ้าทำการซื้อ เราก็วิเคราะห์จาก Technical Analysis นะครับ ส่วนตัวช่วยประกอบการตัดสินใจเสริมความมั่นใจเนี่ยควรไปดูเรื่อง Fundamental Analysis นะครับก็ไปเรียนรู้เอานะครับ อ่ะสำหรับวิดีโอนี้ก็เป็นวิดีโอพื้นฐานนะครับที่ให้ ทุกคนหรือสมาชิกในโปรเจกต์ของผมเนี่ยได้ ทำเป็นนะครับได้ทดลองเทรดกันนะครับซึ่งมันไม่ได้ยากเกินไปนะครับก็ลองดูนะครับและพอมีประสบการณ์ปุ๊บเนี่ยครับเราก็จะสามารถ ทำกำไรในเว็บสตางค์โปรได้อีกจากการเทรดคู่เงิน ที่เราชอบหรือ บางคนบอกฉันไม่เทรดก็ได้อ่ะ ฉันอยากจะทำธุรกิจกับโปรเจกต์ผมอย่างเดียวแล้วก็พอได้เงินทอนมาก็ฉันก็จะถอนเลยก็ได้นะครับแล้วแต่สำหรับผมนั้นนะครับผมสามารถ ทำกำไรไม่ว่าจะเป็นช่วงค่าเงินที่มันขึ้นไปนะครับผมก็ขายพอมันลงมาผมก็ทำการซื้อเก็บไว้ใหม่ครับพอมันขึ้นไปผมก็ขายนะครับระหว่างนี้เหมือนเป็นงานอดิเรกนะครับที่รับรายได้นะครับซึ่งเราสามารถจับเงินที่อยู่ในอากาศเนี่ยเอามาใช้ได้จริงนะครับเอามาซื้อข้าวเอามาทำอะไรก็ได้นะครับโอเคท่านใดที่สนใจอยากจะสมัครเว็บสตางค์โปรนะครับมีลิงก์ใต้วิดีโอนี้ส่วนท่านใดสนใจอยากเข้าร่วมโปรเจกต์สุดยอด เว็บทำเงินนะครับสร้างรายได้แบบออนไลน์ 100% ก็ติดต่อผมนะครับแอดไลน์เข้ามาผมก็จะทำการแนะนำโปรเจกต์ให้ท่าน รายได้นะครับตอบโจทย์ความต้องการตามที่คุณต้องการครับ แล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้านะครับ วิดีโอนี้สวัสดีครับ